มาชมบรรยากาศ อีสานบ้านนาเราครับผม สูบปลาครับพี่น้อง มีแต่ปลาซิวอ้อยต้อยครับพี่น้องดูครับผม ปลาซิวบ่อนครับผม ปลาซิวไปหมกกินกับตำส้มเนาะครับพี่น้อง สุดยอดอยู่นั่นครับ อีสานบ้านเราครับผม ปลาซิวอ่าวหลายหลายเลยครับพี่น้อง ปลาซิวอ่าว มือสอนวิ่ง แป๊บเดียวนึงได้หลายหลายครับ
อู้ขาวอากลากขาวอากลาก
ก้อยปลาซิว หมกปลาซิวเนาะครับพี่น้อง กินกับตำส้มคือ มาตรฐานพู้นล่ะครับพี่น้องเอ้ย
นี่อย่างรถ